สวัสดีครับ ร้าน BACKFHILL นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นมีดพับนะครับ เป็นมีดพับพกเดินป่าตั้งแคมป์นะครับ ตัวนี้เป็นมีดขนาดเล็กนะครับ ในระบบ Liner Lock ตัวใบมีดนี่ก็เป็นมีดที่ไม่ไม่หนานะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างที่ตัวใบจะบางนะครับ ประมาณ สองจุดห้า มิลนะครับสำหรับความหนาของตัวใบนะครับ ด้านหลังมี flipper นะครับ แล้วก็มีตัวสปริงที่ทำให้เปิดไวขึ้นนะครับ ตัวนี้ที่อยากแนะนำเลยคือว่ามันจะมีแท่งแมกนีเซียมนะครับสำหรับจุดไฟนะครับ ติดมากับตัวมีดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับเอาไว้พกติดเป้ติดกระเป๋านะครับ เอาไว้ออกทริปเดินป่านะครับ หรือว่าไปตั้งแคมป์นะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กรัมนะครับ เป็นมีดที่ค่อนข้างเบานะครับ พกพาสะดวกนะครับ ห้อยเป็นพวงกุญแจก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวเฟรมด้านในก็ความแข็งแรงก็พอใช้ได้นะครับ มีด้วยกันสองสีนะครับ ก็คือสีเขียวขี้ม้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ อ่า ค่อนข้างที่จะสดเลยครับตัวนี้ครับ มาดูความคมนะครับใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวตลอดเล่มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก cm นะครับ ความยาวใบอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เซนนะครับ ตัวนี้ครับ ใช้งานค่อนข้างดีเลยครับ ตัวสันด้านบนนี้ก็มีการออกแบบให้โค้งนะครับ รับกับการกดของนิ้วโป้งนะครับ เอาไว้กดสำหรับเฉือนนะครับ หรือว่าปาดนะครับ ผมชอบที่มันพอดีมือนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเล็กที่พอดีมือนะครับครับ เช่นเดียวกันนะครับ สีส้มก็มีแท่งแมกนีเซียมกันนะครับ พอดีของเพิ่งเข้านะครับ ผมก็เลยทดลองตัวสีเขียวไปนะครับ เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองกระแทกจุดไฟให้ดูนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ขอใช้น้ำมันนะครับ แจ่มเลยนะครับตัวนี้ครับ ผมได้มานี่ผมชอบมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมีดที่ ไม่มี ไม่ใช่มีดยี่ห้อดังๆนะครับ แต่ว่า มันจับถนัดมือแล้วก็ มันมีที่จุดไฟนะครับผมชอบครับ <laughs> ก็เลยวันนี้ก็เอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ใช้ปาดนะครับ ตัวนี้ใช้ สำหรับปาดเชือกนะครับ ตัดเชือกก็โอเคนะครับ เป็นมีดที่น้ำหนักเบานะครับ เอามาเทียบดูนะครับ สีส้มก็จะ ค่อนข้างที่จะสดใสนะครับ ตัวสีเขียวก็จะออกแนว เข้มๆหน่อยนะครับ นี่เปิดไวใช้ได้ เยี่ยมมากเลยครับ ตัวนี้ผมจำหน่ายอยู่ในราคาเล่มละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตัวใบเป็นสแตนเลสนะครับ ความหนา สองจุด ห้า มิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอลองจุดไฟอีกครั้งนะครับ การจุดไฟก็สามารถที่จะใช้ทั้งตัวใบแล้วก็ตัวสันนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ตัวใบมันทื่อไวนะครับ ก็ใช้สันก็ได้นะครับ แจ่มเลยครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าชิ้นใหม่ของทางร้านนะครับ และก็ใน ในตลาดก็ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ จะมีนะครับตัวนี้นะครับ ครับก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นมีด ออกทริปนะครับ เล่มเล็กนะครับ จิ๋วนะครับ แจ๋วมากครับตัวนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ร้าน BACKFHILL ก็ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะ จุดไฟ ตั้งแคมป์นิดๆหน่อยๆนะครับ ในบ้านนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ